เดินไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ ไม่มีแผนครับ สำหรับผมภาพสวยก็เรื่องหนึ่งนะ แต่ผมให้ความสำคัญกับภาพที่ให้ความรู้สึกบางอย่างกับเรามากกว่า มันไม่ใช่แค่อาหารที่มีรสชาตินะ ชีวิตก็เหมือนกัน ยิ่งอาหารไทยยิ่งชัด มันมีความ authentic มัน real มันมีสีสัน มันจัดจ้าน มันเปรี้ยว หวาน เผ็ด แบบไทยๆ ทั้งรสชาติทั้งอารมณ์นี่แหละ ที่ผมอยาก capture Xiaomi สิบสามT Series ให้ภาพตรงกับสิ่งที่ผมเห็นมากที่สุด Leica Professional Camera System ได้ feel แบบ Leica ทุกระยะ ครบทุก detail ของ Leica ทั้งสีสันและเสียงกดชัตเตอร์ และทั้งหมดก็อยู่ใน Xiaomi สิบสามT Series เครื่องนี้แล้ว ถ้าคุณชอบถ่ายภาพ คุณรู้อยู่แล้วแหละว่า Leica คืออะไร เก็บทุกความรู้สึกแบบ Masterpiece
Xiaomi.